กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับผมตอนนี้เรามีเขาเรียกว่าท่าแบบท่าเด็ดเลยสำหรับคนหลายๆคนที่จะต้องนั่งอยู่บนรถนานๆไม่ว่าจะ
ค่ะ คือเด็ดแต่ทำง่ายใช่ไหม
อืม ง่ายมากไม่ว่าจะเป็นแบบนั่งบนรถอันนี้พูดเกริ่นหมดเลยนะบนรถยนต์รถทัวร์บนเครื่องบินอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะครับ
อ่า แต่ที่ไหนหาแต่ต้องมีที่ให้คุณทำ
อืม
หาได้หรือทำ
มันไม่ยากนะ
ทำบนที่นั่งได้เลยได้ไหม
ทำบนที่นั่งก็ได้
อ๋อคือไม่ต้องไม่ต้องแคร์สื่อไม่ต้องแคร์ใครแล้ว
ใช่ไม่ต้องแคร์สื่อ
อ่า
ณจุดนี้แล้วเอาสุขภาพไว้ก่อนนะครับผมว่ารายการของเราก็คือคิดได้
อ่า
Health Service นะครับผมคิดเองทำเองไปเลยไม่ต้อง
ทำเองมั่นใจว่าฉันจะสุขภาพดีแล้วจะทำไม
อ่า self ก็ฉันจะสุขภาพดีนะฮะสำหรับใครที่มีวิธีการป้องกันหรือว่ามีการแก้ไขในเรื่องของเวลาเราต้องนั่งรถนานๆนะครับผมคุณก็ส่งเข้ามาทาง
อ่ะค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เลยนะฮะ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหกจ้ะ
อ่ะส่งเข้ามาทีนี้ช่วงนี้เราก็มีที่พี่จ๊อบเกริ่นไว้นะเป็นการบริหารร่างกายให้คุณสบายขึ้นระหว่างเดินทาง
อามาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์กันดีกว่า ครับผม
แต่เขาอันนี้ยืนยันไว้ก่อนบางคนกลัวไม่ปลอดภัยมานั่งทำทงทำท่าอะไรตอนเดินทางอันนี้ยืนยันไว้ก่อนว่าปลอดภัยด้วยแล้วก็ช่วยให้คุณสบายขึ้นด้วยทุกท่วงท่าในการเดินทาง
อืม อืมอืม ครับ ก็คนขับเนี่ยก็ปล่อยให้เขาขับไป
นะ อ่ะ
<laughs> อันนี้เราหมายถึงคนที่นั่งก่อนนะไม่ใช่ว่าถอนคันเร่งออกมาแล้วมานั่งทำอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะฮะเอาคนนั่งก่อนละกันนะฮะอ่ะมาดูวิธีกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้
อ๋อค่ะ อ่ะ ได้
เดี๋ยวพี่จ๊อบจะเป็นคนสาธิตให้นะครับน้องเอมเป็นคนอธิบายให้ละกันนะฮะ
อ่าได้เลย แต่อันนี้ฝากฝากไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วแต่ละเออใช้เวลาการทำเนี่ยไม่นานแค่
ครับ ไม่นานใช่ไหม
สามถึงห้านาที
โอเค
ถ้าพยายามทำทุกชั่วโมงได้นะจะดีมากๆนะ
อ๋อ อืมทำทุกชั่วโมงเพื่อให้
อ่าทุกชั่วโมง
เลือดไหลเวียนหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่ะเดี๋ยวนั่งเครื่องไปคนข้างๆอ่ะไอ้นี่ทำอะไรอีกละ
อ้าวก็เรื่องของฉันเรื่องของฉัน
ทำอะไรอีกแล้วใช่ไหมอย่าไปแคร์บางทีชวนเขาทำด้วยไปเลยแนะนำเขาไปด้วย
อย่าไปแคร์ครับ เออเขาจะได้อืมรู้วิธีที่มันถูกต้องเป็นยังไงนะฮะอ่ะมาดูท่าแรกกันเลยดีกว่า
ก็ดี อ่า ท่าแรกของเราอ่ะเดี๋ยวขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเดี๋ยว
พี่พร้อมครับน้องเอฟเป็นไงไง
เดี๋ยวพี่จอบเขาจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะ
ครับ อ่ะพี่พร้อมนะครับ
อ่าบนเก้าอี้เลยนี่เหมือนเป็นเก้าอี้โดยสาร
อ่านั่งอยู่
ท่าแรกเขาเรียกท่าหมุนข้อเท้าค่ะ
หมุนข้อเท้าครับอ่าข้อเท้า
อ่า ยกเท้าขึ้นเหนือพื้น
อ่าพี่ยกข้างหนึ่ง
แล้วนะวาดวงกลมด้วยนิ้วเท้า
วาดวงกลมด้วยนิ้วเท้านี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่ก็วาดวงกลมอยู่นี่
อ่ะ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 ใช่เลยใช่เลยนะคะในขณะเดียวกันก็ให้ขยับเท้าข้างหนึ่งตามเข็มนาฬิกาและอีกข้างหนึ่งทวนเข็มนาฬิกา
อ๋อยกสองข้าง
สลับทิศทางกัน
อ่านี่นี่เอ
อ่าถูกเลยอย่างนี้นะก็ง่ายๆเนาะ
อ อ่ะแล้วยังไงต่อแล้วสลับกลับหรือเปล่า
ใช้เวลาแค่สิบห้าวินาที
อ่าสิบห้าวินาที
อันนี้เขาบอกทำได้ตามความต้องการเลยอยากทำซ้ำประมาณไหน
โอเค ได้ครับ
เพราะคิดว่าเบื่อท่านี้แล้ว
อืมโอเคอ่ะ
ง่ายไหม
ง่ายมากท่าแรกผ่านไป
ท่าหมุนข้อเท้า มา
ทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ย
ง่ายบอกแล้วนะอันนี้ก็ยังเริ่มไม่แปลกมากสำหรับคนข้างๆที่หันมาเห็นก็แบบหมุนข้อเท้าใช่ไหมอ่ะมีท่าต่อไปเขาอาจจะสนใจเริ่มอยากทำตามกับเราอันนี้เรียกว่าท่ายกส้นและปลายเท้าขึ้นลงอ่ะ
อืม อืมไม่แปลกครับ เกิดอะไรขึ้น พร้อมครับ ยกส้นอ่ะอยู่ที่เท้าอ่ะ
ยังอยู่กับเท้าอยู่ อ่ะ
ยกส้นอย่างนี้เปล่า
อ่ะเดี๋ยวรอนะเขาจะแบ่งเป็นสามขั้นตอนพี่จ๊อบ
อ่าอ่านะ สามขั้นตอนเลยเหรอ
อ่าสามขั้นตอน ง่ายๆนะ ขั้นตอนแรกเขาบอกเริ่มด้วยการวางส้นเท้าทั้งสองข้างบนพื้น
ครับ อ่ะวางส้นเท้าของข้างบนพื้น
อ่าเอาโอเค ถูกต้องเลย แล้วก็ยกปลายเท้าให้สูงขึ้นที่สุดเท่าที่คุณสามารถทำได้
อืม
อ่า อันนี้ที่สุดแล้วนะ
ไม่มีอุจจาระสุนัขโอเคผ่าน
โอเค <laughs> ถ้ามีขึ้นมามันก็
<laughs> รองเท้าพี่ก็ต้องเกรงเกรงนิดนึง
คือถ้ามีมันก็ไม่ทันแล้วพี่จ๊อบนะ
เอาไม่ทันแล้วเนาะออกสื่อแล้ว
อ่ามา แล้วก็พอขั้นที่สองวางเท้าราบกับพื้นค่ะ
ครับ วางราบกับพื้น
เมื่อกี้เอาขึ้น อันนี้เอาลง อ่ะ
โอเคอ่ะเอาลง
แล้วก็ขั้นที่สามยกส้นเท้าขึ้น โดยให้ปลายเท้าวางอยู่บนพื้น
โอ้โห
อ่ะ
จิกมากเลยตอนนี้พี่จิกมากเลยอ่ะ
ก็คือ จิกใช่ไหมจิก
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอ่ะ
อ่ะ
ขึ้นแล้วก็เอาลง
อ่ะ สอง แล้วก็สาม
สามอ่ะ
ง่ายๆเลย เนี่ย
โอเคให้
ทำสาม ทำสามขั้นเนี้ยต่อเนื่องกันทำสักสามสิบวินาที
ครับ
อ่ะ
อืมทำแล้วสักพักหนึ่งก็พักสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยทำใหม่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ทำไปเรื่อยๆอืม ก็ก็หายเบื่อแล้วนั่งรถนั่งเครื่องบินเพลินๆนะ
อ่า
อ่าน
เออจริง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 ดีขึ้นเลยแบบพอทำปุ๊บเรารู้สึกว่าตรงตรงเนี้ยที่มันเกร็งๆอยู่มันได้เหมือนได้คลายนะฮะ
เพลินไหม อ่ะ ดีขึ้น
โอเคท่าที่สองง่ายๆ
สบายๆ อันนี้ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาบริเวณหัวเข่า
อืม อ่ะหัวเข่าของเราแล้วนะฮะ
อืม <coughs> ค่ะ อันนี้นะ ยกและงอเข่าขึ้นลง อ่ะ เดี๋ยวอีฟขอดูภาพก่อน
ยกและงอเข่าขึ้นลงอีฟ
ทำซ้ำด้วยอ๋อง่ายๆเลย
ยกงี้เหรอ
ทำซ้ำทำซ้ำ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง
อ่ะยก
อ่ะ สลับกัน
แล้วก็ลงเงี้ยเหรอ
ค่ะ ใช่เลย
ยกแล้วก็ลงอ่ะเปลี่ยนข้างมันก็ได้สมมติถ้าเราเมื่อย
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่จ๊อบว่ามีปัญหาเรื่องหัวเข่าไหมคะกระดูกและข้อ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ยังใช่ไหม
ไม่มียังไม่มี
โอเค ยังไม่ถึง
ใช้คำว่ายังแล้วก็ไม่อยากมีด้วยอ่ะอย่างนี้
<laughs> อ่ะ โอเคอ่ะ ยกไปประมาณ ยี่สิบสามสิบ ทีก็แล้วแต่อยากทำประมาณไหน
อ่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบตัวเองใกล้จะมีปัญหาแล้วนะครับผมก็ลองทำดูดีกว่าเนาะ
<laughs> เบาๆนิดหนึ่ง เอาเป็นบริ
เออ เฮ้ยไม่มันโอเคนะมันโอเคมากเลยอ่ะต่อไป
บริหารด้วยอ่ะ ทีนี้มา อันนี้มาขึ้นมาสูงหน่อย ขึ้นมาที่คอ
อุ้ยคอเลยเหรอพอจากนี้ขึ้นนี่เลยเหรอโอเค
<laughs> อ่ะ <coughs> อันนี้นะคะ เป็นท่าหมุนคอ
คอแล้วครับ หมุนคอครับ
อ่ะอย่าเพิ่งรีบหมุนนะ เดี๋ยวน้องบอกก่อน เดี๋ยวคอหัก
โอเคได้
อ่ะ ก็ถ้าหมุนคอนะคะ
หมุนคออ่ะ
ปล่อยไหล่ตามสบายก่อนอ่ะปล่อยไหล่ตามสบายนะ
ปล่อยไหลตามสบายครับ
อย่าไปเกรง แล้วก็เอียงหูข้างหนึ่งที่คุณถนัดมาทางไหล่
อืม
<laughs> อ่ะ อ่ะ เอียงคอลงไปเลย
กำลังคิดว่าพี่พี่พี่
คือเอียงหูก็คือเอียงคอนั่นแหละลงไปอ่ะ
อ๋อโอเคคอเออพี่ก็กำลังงงเอาเอาหูลงไงวะ
อ่า แล้วก็ค่อยๆหมุนคอไปข้างหน้า หมุนไปทางข้างหน้าพอเอียงแล้ว
หมุนไปข้างหน้าหมุนไปข้างหน้าอย่างนี้ไง
อ่า อ่า น้องก็เริ่มอยากทำตามแล้วเนี่ย อ่ะ
แล้วไงต่ออ่ะ
หมุนจากด้านหนึ่งไปด้านหนึ่งเลย คือสมมติพี่จอบเริ่มจากด้านซ้าย
อ่าเนี่ยพี่หมุนมาอีกด้านหนึ่งละ
ก็ไปทางขวาเลย
อ่ะ อ่ะไปอย่างนี้
อ่ะ ช้าๆนะอย่าเร็ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวคนข้างๆได้ยินเสียงต๊อก นี่ไม่ใช่ละ ต้องให้เขาช่วยใช่ไหม ก็อันนี้ประมาณแค่ห้าวินาที
โอเคครับ อืมอ่ะค่อยๆโอ้โห
อ่าค่อยๆแบบนี้ อ่ะ ถูกต้อง สบาย
ตรงนี้รู้สึกว่าคอมันแบบมีการยืดสุดๆเลยคุณผู้ชมลองทำดูด้วยนะฮะ
โล่ง อ่าแสดงว่า พี่จอบนั่งหน้าคอมนานหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้ยืดก็สบายขึ้นหน่อย
ถูกต้องแล้วครับพี่น้อง
อ่ะห้าวินาทีพอทำซ้ำประมาณห้าครั้ง
เขาให้หมุนร้อยแปดสิบเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงเอาแค่ข้างหน้าก่อนใช่ไหม
อยากทำ ไม่ไม่อันนี้เขาให้หมุนแค่อ่ะครึ่งเดียว ร้อยแปดสิบนี่เดี๋ยวคอจะแบบไปซะก่อนยังไม่ทำท่าอื่นเลย
โอเคโอเคอ่ะ ทำซ้ำไม่ทำทำจริงๆแล้วนะทำเท่าไหร่ก็ได้เนาะหมายถึงว่าถ้ารู้สึกเมื่อยก็ทำใหม่ได้
อ่ะ ที่ตัวเองคิดว่าไหวอ่ะอยากทำให้มันสบายผ่อนคลายอ่ะอยากทำด้วยจังเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอ่ะ
อืม ครับ โอเคผ่านแล้วขั้นขั้นนี้พี่แบบโอเคมากเลยอ่ะ
ผ่านแล้วใช่ไหม อ่ะพร้อมจะทำท่าต่อไป
ตอนนี้คอพี่แบบ
โล่งแล้วโล่งแต่เท้าเข่าขึ้นมาคอ
ชิลมากโล่งมากเลย เออโล่งเท้าขึ้นมาแล้วมาถึงคอละ
อ่ะ ทีนี้ อันนี้ก็ยังเป็นเข่าอยู่นี่อ่ะอยู่ที่เข่านะคะเป็น
อ่ะอยู่ที่เข่าแล้วเอาลงมาเข่าใหม่อ่ะ
ท่ายกเข่าแต่ยกเข้ามาหาอก
ยกเข่าเข้ามาหาอกนะฮะ
อ่าเข้ามาหาอกอันนี้ฟังดูเหมือนยากแต่ง่ายค่ะง่ายมากโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยอ่ะ
ให้ทำเลยหรือเปล่าทำไง โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยอ่า
อืมนะคะแล้วก็ประสานมือทั้งสองข้างรอบเข่าข้างซ้าย
อ่าโอเค
อ่ะข้างหนึ่งนั่นแหละนะคะแล้วก็
ครับ
รัดรัดเข้ามาเลยเข้ามาหาอกเอาเข้ามาให้มากที่สุดเท่าที่จะเข้าได้
รัดเข้ามาเลย
<laughs> ก็ยืนยันแล้วว่าไม่มีปัญหา
แม่จ๋าช่วยด้วย
อ่ะ
<laughs> โอเค
อย่างนี้นะอ่ะถูกเลยนะคะแล้วก็
อ่าได้ละได้ละ
จริงๆต้องดึงดึงค้างไว้ด้วยเมื่อกี้
ค้างไว้เหรอ
อ่ะจะดีที่สุดค่ะค้างไว้ประมาณสิบห้าวินาทีพอ เยี่ยมไหมที่เยี่ยมนี่คืออะไร
เอ๊ะมัน มันยอดมากเลยซาร่า
คือมันไม่ได้เจ็บเลยใช่ไหมอ่ะ
มันไม่มันไม่เจ็บแต่ว่ามันรู้สึกว่าเนี่ยครับพอเราดึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเออ
<laughs> ล้าวล้าวเอาไม่ใช่
เขาเรียก ไม่กล้ามเนื้อตรงสะโพกสะโพกเรามันจะเหมือนแบบได้ยืดอ่ะเพราะเรานั่งนานๆเนี่ยเราก็จะเมื่อยเอาง่ายๆเมื่อยก้นอ่ะใช่ไหมแต่พอเราดึงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคือมันแบบตรงเนี้ยมันได้ยืดออกจริงๆถูกต้องถูกต้องถูกจุดสุดๆเลย
อ่ะ อ่ะก็ดีเลย อ่ะแสดงว่าท่าเขาถูกถูกจุดถูกต้องเลยใช่ไหมอ่ะ เมื่อกี้เอาค้างไว้สิบห้าวินาทีไอตอนจะปล่อยลงก็ปล่อยลงช้าๆด้วย
อ่า ค่อยๆปล่อยไม่ใช่เสร็จปุ๊บผุมาเลยอย่างงี้ไม่ไหว
อ่ะ ไม่ใช่
เดี๋ยวสะโพกคลากนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะแย่นะเดี๋ยวกลายเป็นบอกท่านี้ไม่ดีหรือเปล่าแล้วก็สลับสลับข้างทำแค่นั้นเอง
ค่อยๆ โอเค สลับข้าง อืมอ่ะยกข้างนี้ขึ้นเสร็จแล้วก็ยกข้างนี้
คือประมาณ สิบครั้งสิบครั้งใช่ไหมครั้งข้างละประมาณสิบห้าวิ
อืม โอเค
ก็โอเคนะค่อยๆทำ
อ่ะคุณผู้ชมทำอยู่ใช่ไหมครับสุดยอดเลยนะฮะมันเยี่ยมมากเลยจอช
ยืดเส้นยืดสาย อ้าว มา
ซาร่าต้องบอกซาร่า
ซาร่าคุณเป็นผู้ชายคุณต้องเป็นจอร์จ
ซาร่าเยี่ยมมากเลย โอ้ยโอเค
อ่ะใช่ไหม
ครับ
พี่จอบทำหลายท่าแล้วรู้สึกรู้สึกบอกคุณผู้ชมไปเอารู้สึกยังไง
ตอนนี้รู้สึกว่าพี่แบบ พี่แบบพลังมันมามากเลยอ่ะ
มาเลยใช่ไหม
มันไหลเวียน
พร้อมที่จะ
รู้สึกเหมือนเลือดไหลเวียนอ่ะ
นั่งจัดรายการต่อได้อีกสามชั่วโมง
โอ้ย
โอ้ยนี่คืออะไร
ขอให้จัดเถอะ
เออขอให้มีให้จัด
<laughs> เออให้ให้ผมจัดเถอะนะครับ
อ่า งั้นทำท่าต่อไปก่อนละกันทำตัวให้น่ารักอ่ะอันนี้นะเป็นท่า
โอเคพร้อมครับ <laughs> น้อง น้องบอกให้ผมเออโอเคผมจะทำตัวให้น่ารัก
เอาทำตัวน่ารักเป็นพี่ที่น่ารักไงนะใครๆก็เอ็นดู
ถูกต้องถูกต้องครับ ครับ โอเคครับน้อง
<laughs> มาอันนี้เป็นท่าโค้งตัวไปข้างหน้า
ท่าโค้งตัวอ่ะอ่ะอ่ะยังไงต่อ
อ่ะเมื่อกี้ยกเข่าเข้าหาอกอันนี้โค้งตัวไปข้างหน้าใช่ไหมวางเท้าทั้งสองข้างนะคะบนพื้นอ่ะ
โอเคยกเข่าเสร็จปุ๊บ อ่ะวางแล้วจ้า
เขมวท้อง
เอ้ยเอาแมวแล้ว
เขมว <laughs> อย่าทำหน้าอย่างนี้สิ
เอาแมวแล้ว ก็หนูบอกให้พี่ก็แมวพี่ก็แมวอยู่
เอ้ยไม่ต้องเขมวแบบลำบากเอาแบบเอาแบบกำลังสบายเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่อยากทำพอดีท่านี้อ่ะแล้วก็ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้าช้าๆ
เสียงพี่มันจะออกมาแบบ โอเคเอาใหม่โอเคอ่ะขมแมวแล้วครับขมแมวแล้ว โน้มลงมา ลงไปถึงไหนอ่ะ
อ่าเหมือนเหมือนคนแก่เลยอ่ะ ไม่ใช่นะ
อืม
อ่ะโน้มไปช้าๆ แล้วก็เลื่อนมือทั้งสองข้างไปตามหน้าขา อ่ะ ค่อยๆเลื่อนลงไป
อ่า ค่อยๆรูปแรงลงไปนะฮะ
อ่าถูกแล้ว จนถึงข้อเท้าเลย
อ่าถึงแล้วครับ
อย่าเพิ่งไปไหนนะ แล้วก็จับค้างไว้ สิบห้า วินาทีเหมือนกัน
อืม
อ่ะ แล้วก็ขยับตัวยืดเส้นยืดสายด้วยท่านี้ช้าๆสิ อ่ะ
เนี่ยเหรอ
อ่า ที่คิดว่าสบายแล้วนะ แล้วก็กลับมานั่งท่าตามเดิมค่อยๆ กลับมาช้าๆ
โอเค โหยคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นเมื่อกี้ผมยืดเส้นยืดสายนะฮะ
อ่า อ่ะ ขออีกรอบได้ไหม
เซ็กซี่มากเลย
<laughs> อิมขอท่านี้อีกรอบ คุณผู้ชมจะได้ทวนให้คุณผู้ชมดู
<laughs> อ่ะเขมวท้องแล้วก็ค่อย